เอ้า คือเก่าเหมือนเดิม คลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็หลังจากที่พายุเนาะ อะไรนะ คันเมลกี <laughs> ผ่านไป ก็เลยคลิปนี้ก็เดี๋ยวพามาดู พามาสังเกตพี่น้อง สำหรับไอ้รวงข้าวที่ใครจะขายสดพี่น้อง สำหรับคนที่ขายสดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้จะเหมาะมากๆ เพราะว่ามีตัวอย่างให้ดูพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นข้าวเหนียว กข 6 พี่น้อง นี่ ให้ดูภาพรวม นี่ ถ้าจะขายสดนะพี่น้องนะ ถ้าจะขายสด ขายให้มันได้น้ำหนักดีนี่ นี่ เบิ่งพี่น้อง รวงข้าวเนี่ยจะต้องไม่สุกจนเกินไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็ประมาณว่าสุกร้อยละ 90 พี่น้อง สุกร้อยละ 90 ไม่ต้องสุกให้มันเต็มร้อย เดี๋ยวให้เบิ่งสำหรับรวงข้าวที่มันสุกเต็มร้อยเนาะ เพราะว่าในแปลงแต่ละแปลงก็มันก็จะมีรวงที่สุกเต็มร้อย เนี่ย อันนี้ข้าวที่สุกเต็มร้อย มันจะเป็นแบบนี้ เห็นบ่ มันสีเหลืองหมดเลย มันจะเหลืองตั้งแต่ปลายรวงจนถึงโคนรวง แต่พี่น้อง แต่ทีนี้ข้าวที่มันสุกร้อยละ 90 นี่ก็คือ มันจะเหลืองช่วงปลายรวง เกือบจะถึงโคนรวงเนี่ย เห็นบ่ มันจะเหลืองประมาณนี้ หลังจากนี้ไปเนี่ย มันจะไม่เหลืองมาก มันสิบ่เหลืองมาก แต่มันก็ไม่เขียวพี่น้อง แต่มันก็บ่เขียว แต่มันใส่เม็ดเต็มแล้วนะ แต่มันยังไม่เหลืองดีเฉยๆ เนี่ย คือข้าวเนี่ย ระยะนี้เนี่ย สำหรับใครที่จะขายสดเนาะ ก็เหมาะพี่น้อง เหมาะแล้วที่จะเก็บเกี่ยว เพราะว่าถ้าเราไปปล่อยให้มันสุกมากกว่านี้เนี่ยพี่น้อง ปล่อยให้มันสุกมากกว่านี้ โดยเฉพาะระยะนี้เนี่ย คือข้าวมันจะเบาพี่น้อง ข้าวมันสิเบา ผมก็ได้ให้แนวทางไปแล้วแหละว่า เราขายข้าวสดเนี่ย เฮาเน้นน้ำหนักพี่น้อง เราเน้นน้ำหนัก คือไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องราคา คือข้าวสดเนี่ย ราคามันก็จะถูกกว่าข้าวแห้งอยู่แล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ สมมุติว่าช่วงเนี้ยข้าวสดเขาให้ 11 บาท เขาให้ 11 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเน้นที่น้ำหนักพี่น้อง ข้าวสดแถวบ้านผมเนี่ยเขาจะไม่หักอะไรเลย บอกว่าข้าวสด 11 บาท ก็คือได้ 11 บาท เขาสิบ่ตรวจอิหยัง 11 ก็คือ 11 เลย เพราะฉะนั้นน่ะเราจึงต้องเน้นไปที่น้ำหนักพี่น้อง เน้นไปที่น้ำหนัก อย่าให้มันสุกมากพี่น้อง ให้มันสุกร้อยละ 90 เนี่ย ภาพรวมก็มันก็สิเหลืองประมาณนี้ เนี่ย มันสิเหลืองประมาณนี้ เห็นไหม มันจะไม่เหลืองมาก ดูจากใบธงก็ได้เนี่ย เบิ่งจากใบธงก็ได้ เนี่ย เห็นใบธงมันไหม ใบธงมันก็จะกรอบประมาณเนี้ย ว่าง่ายๆ คือใบธงมันบ่ได้ไหม้เกรียมหมด ถ้าใบธงมันไหม้เกรียมหมดแล้วเนี่ย แสดงว่าอันนั้นข้าวมันสุกเกินไป อันนั้นน่ะมันไม่เหมาะกับการขายสดแล้ว แต่ถามว่าเอาไปขายสดได้ไหม ถ้ามันสุกเกรียม เอาไปขายได้พี่น้อง เอาไปขายได้ แต่ว่าน้ำหนักมันสิเบาพี่น้อง น้ำหนักมันสิเบา เพราะฉะนั้นเนี่ย การขาย การสังเกตรวงข้าว การสังเกตเมล็ดข้าวเนี่ย เฮาก็ต้องเบิ่งจังหวะ เบิ่งช่วงเวลา สังเกตอีกแหละพี่น้อง คือว่าง่ายๆ คือทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยได้กำไรมากที่สุด เพราะว่าถ้าเอาไปขายผิดช่วงผิดเวลา เก็บเกี่ยวผิดช่วงผิดเวลา มันก็อาจจะไม่ คืออาจจะได้ไม่เต็มที่นั่นแหละ คือกันกับสมมุติว่าเราจะเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวไว้ทำพันธุ์ใช่ไหม เกี่ยวข้าวไว้ทำพันธุ์คือต้องให้มันสุกดีๆ ต้องให้มันสุก สุกจนง่อมเลย แบบนั้นมันจะดี สำหรับเกี่ยวข้าวพันธุ์แม่นบ่ล่ะ อีกอันหนึ่งก็คือสำหรับการเกี่ยวข้าวไว้กินเอง เกี่ยวข้าวไว้กินเองก็ให้มันสุกประมาณร้อยละ 95 พี่น้อง ร้อยละ 95 ร้อยละ 95 ถึงร้อยละ 98 ประมาณนี้ คือถ้ามันสุกเกินไปข้าวก็อย่างที่ผมบอก ข้าวเนี่ยถ้ามันสุกมากๆ เนี่ย สุกเกินนะ สุกแบบสุดๆ นะ เวลาเอาไปสีพี่น้อง เวลาเอาไปสีเนี่ย ข้าวมันจะหัก อันที่ 1 นะ เวลาเอาไปสีข้าวมันจะหัก อันที่ 2 เวลาเราเอาไปหุงเนี่ย เอาไปหุงกินเนี่ย ข้าวมันจะไม่ค่อยหอมพี่น้อง ข้าวมันสิบ่ค่อยหอมเด้ เพราะว่ามันสุกโพด หลายคนก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้อยู่ พี่น้องสังเกตเบิ่ง ข้าวเม่า ข้าวเม่าทำไมมันหอมล่ะ เห็นบ่ ข้าวเม่าเนี่ยเขาเอาข้าวที่มันเป็นระยะน้ำนมเนี่ย เป็นระยะเหิมๆ เป็นระยะน้ำนมเนี่ย เขาเอาไปเฮ็ดข้าวเม่า เอาไปตำ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าข้าวเม่าทำไมมันหอม ที่มันหอมก็เพราะว่ามันสุกไม่ค่อยดีไงพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ข้าวเนี่ย เวลาเราจะเก็บเกี่ยว หรือว่าเอาไว้กิน ให้มันอร่อยเนี่ย ให้มันเก็บไว้ได้นาน ให้มันมีคุณภาพ เหมาะสำหรับการหุงหาอาหาร เหมาะสำหรับการทำเป็นข้าวสวยพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูพี่น้อง ต้องเบิ่งช่วงเวลาเด้ ไม่ใช่ว่า สิรอไปเรื่อยๆ มันก็บ่แม่นพี่น้อง อันนี้พูดถึงว่าถ้าเป็นไปได้น่ะเนาะ แต่ในหน้างานความเป็นจริงก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องฝนฟ้าอากาศ เกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวมันบ่มาให้จักเทื่อ แม่นบ่ล่ะ มันก็มีผล เพราะนั้นก็คือที่ผมพูด ที่ผมนำเสนอก็เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่เลือกได้เนาะ สำหรับคนที่เลือกได้ สำหรับชาวนาเรา แต่สำหรับใครที่เลือกไม่ได้ ก็ดูรถเกี่ยวแหละพี่น้อง เบิ่งรถเกี่ยวนั่นแหละเป็นหลัก รถเกี่ยวมาตอนไหนก็คือตอนนั้น <laughs> แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าคือบางครั้งบางทีนี่ เฮาก็กำหนดบ่ได้ กำหนดบ่ได้ คือจั่งหลายคน FC หลายคนก็บอกว่าจะเกี่ยวข้าวในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ เป็นวันหยุดวันว่าง แต่เอาเข้าจริงๆ ก็ <laughs> เสาร์อาทิตย์นี่ก็คือว่าแหละ พายุเข้า เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่กำหนดยากเนาะ แต่ยังไงยังไงเราก็รู้ไว้ก่อนก็ดีพี่น้อง รู้ไว้ก่อนก็ดี จะได้ เขาเรียกว่าจะได้หาทาง หาแนวป้องกันไว้ได้ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่รู้อะไรเลย มันก็บ่แม่นพี่น้อง ความรู้ หรือว่าหลักการอะไรพวกนี้เราก็ต้องมีติดไว้บ้าง เพื่อเป็นแนวทางอะเนาะ คือกันกับหลักวิชาการ การเฮ็ดนานี่แหละ ก็หลายคนก็ทำตามประสบการณ์ แต่หลายคน โดยเฉพาะมือใหม่ก็ทำตามหลักวิชาการ แต่ถามว่าระหว่างประสบการณ์กับหลักวิชาการเนี่ย เราควรจะยึดตัวไหน ก็มันต้องทำควบคู่กันไปพี่น้อง มันต้องเฮ็ดควบคู่กันไป บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็วิชาการอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จแม่นบ่ล่ะ หรือไม่ก็บางครั้งบางทีเนี่ยประสบการณ์อย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลานาน มันอาจสิเสียเวลาไงพี่น้อง เพราะว่าประสบการณ์เนี่ยมันไม่สามารถเรียนรู้ในห้องเรียนได้ มันไม่เหมือนวิชาการเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นวิชาการเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ในห้องเรียนได้ แต่ว่าประสบการณ์เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา มันต้องผ่าน เขาเรียกว่าผ่านเข้ามาในชีวิต ผ่านเข้ามาในหน้างาน ถึงสิมีประสบการณ์ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับมือใหม่ๆ ที่ยังไม่มีประสบการณ์เนี่ย มันก็ต้องอาศัยวิชาการด้วย แล้วก็บวกกับการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราเจอไปด้วย สรุปง่ายๆ ก็คือทั้งประสบการณ์แล้วก็วิชาการผสมควบคู่กันไปพี่น้อง ผสมควบคู่กันไป เราจะไปยึดหลักอันหนึ่งอันใดก็ไม่ได้พี่น้อง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งมีข้อดี มีทั้งข้อเสีย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาประยุกต์ใช้ในหน้างานจริงๆ เหมือนที่ผมเคยพูดไว้นั่นแหละ ในคลิปต่างๆ ก็คือมันต้องใช้สองอย่างรวมกันพี่น้อง ถ้าใช้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย อย่างสมมุติว่าใช้แต่วิชาการอย่างเดียวน่ะ แต่หน้างานจริงๆ เนี่ย มันทำไม่ได้ไง เฮ็ดแนวใด มันก็ต้องเรียนรู้ประสบการณ์ไปอีก ก็เสียเวลาไปอีก แม่นบ่ล่ะ แต่สมมุติว่าถ้าเราจะใช้แต่ประสบการณ์อย่างเดียว โดยไม่รู้ในหลักการแบบเนี้ย คือเราก็ต้องแบบลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ น่ะ โดยที่ไม่ได้อิงวิชาการเลย แบบนี้ก็เสียเวลาอีกคือเก่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้ในหลักวิชาการด้วย บวกกับประสบการณ์ที่เราเจอมาด้วยเนี่ย เอามาประยุกต์ใช้ผสมกันเนี่ย มันสิประสบความสำเร็จเร็วพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แล้วกันพี่น้อง สำหรับเกษตรกรชาวนาเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมเรื่องต้นทุนพี่น้อง เรื่องต้นทุนเป็นสำคัญเลย ผมจะเน้นย้ำเสมอในเรื่องของต้นทุนพี่น้อง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มันต้องใช้เงินพี่น้อง เฮ็ดนามันก็ต้องใช้เงินเด้ รวบรวมทำสมุดบัญชีไว้พี่น้อง ไม่ได้ทำบัญชีไว้ก็พยายามจำค่าใช้จ่าย ค่าไถ ค่าเกี่ยว ค่าปุ๋ย ค่ายาอะไรพวกเนี้ย จดไว้ว่าปีปีหนึ่งเนี่ย เฮาเฮ็ดนาไปนี่ เราเสียเงินจักบาท แล้วสรุปสุดท้ายแล้วเราขายข้าวได้กี่บาท มันต้องมีบัญชีตัวนี้เด้พี่น้อง ถ้าเราไม่มีบัญชีตัวเนี้ย ผมเชื่อเลยว่า ในเมื่อเราไม่มีบัญชี ไม่มีการวางแผนเนี่ย ไม่มีการคำนวณกำไรต้นทุนแบบเนี้ย ผมเชื่อเลยว่า 10 ปี เราก็จะย่ำอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สำคัญน่ะมันคือต้นทุนกับกำไรเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปคิดว่าการทำนามันคือวิถีชีวิต ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วพี่น้อง ปัจจุบันเนี่ยเราต้องวิ่งหาเงิน วิ่งใช้เงิน ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมีส่วนสำคัญในชีวิต แต่ไม่ใช่ทุกส่วนในชีวิต แต่ก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิต เพราะฉะนั้นแล้ว เล่าสู่กันฟังพี่น้อง โอเค ประมาณนี้ครับผม